ครูป๊อกจะให้น้องแหม่มนะครับสตาร์ทรถนะครับเอามือจับที่กุญแจรถนะ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ช่อง นะครับ โอเคที่เบ้ากุญแจนะ
ค่ะ
ก็เท้าซ้ายเหยียบแป้นซ้ายให้สุดนะครับเพราะรถบางคันนะครับถ้าไม่ได้เหยียบคลัตช์นะจะสตาร์ทไม่ติดนะ
ค่ะ
โอเคก็ใช้เกียร์ว่างก่อน มือซ้ายมาจับที่หัวเกียร์โยกซ้ายโยกขวาเกียร์ว่างจะโยกซ้ายโยกขวาได้เยอะนะเพราะเกียร์ว่างสามารถไปได้ทุกเกียร์ตั้งแต่เกียร์หนึ่งถึงเกียร์ถอยหลังนะครับ เหยียบคลัตช์แล้ว เช็คเกียร์ว่างเรียบร้อยแล้วเบรกมือก็ถูกดึงเรียบร้อยแล้วเพื่อความปลอดภัยนะเอาเกียร์มือขวาจับที่กุญแจรถ หมุนไปทีละกิ๊ก1กิ๊ก2กิ๊ก โอเคสตาร์ทรถ นะครับนี่คือสตาร์ทแล้วใช่ไหมเข้าเกียร์หนึ่งครับ
ค่ะ
ซ้ายแล้วก็ขึ้นโอเคครับนี่คือเบรกมือยังไม่ได้ลงครับดึงขึ้นมาก่อนแล้วก็กดปุ่ม โอเคครับ ที่การปล่อยคลัตช์นะครับจะมี2จังหวะนะน้องแหม่มค่อยๆปล่อยนะครับจังหวะที่1เท้าซ้ายค่อยๆยกขึ้นมาจากแป้นคลัตช์อย่างช้าๆยกทั้งเท้านะครับไม่งัดไปเท้าช้าๆค่อยๆเบรกไม่กดนะโอเคถูกต้องละโอเคยกขึ้นมาครับพอรถเคลื่อนอีกนิดนึงพอรถเคลื่อนแล้วหยุดไว้แค่นี้ก่อนหยุดไว้แค่นี้ก่อนเอาใหม่ไม่เป็นไรเหยียบคลัตช์สุดใหม่ เหยียบเบรกเบาๆใหม่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอเคโอเคนะ เท้าขวาที่เหยียบเบรกอยู่ปล่อยเบรกออกมาก่อนแล้วก็แปะเท้าขวาแปะไว้ที่แป้นเบรกเท้าซ้ายค่อยๆยกขึ้นมาอย่างช้าๆค่อยๆดีครับค่อยๆนี่คือจังหวะที่หนึ่งนะค่อยๆปล่อยออกมาอีกนิดนึง อีกนิดนึงครับรถยังไม่เคลื่อน อีกนิดนึง ดีครับ พอรถเคลื่อนไปแล้วรถเคลื่อนแล้วนะอยู่แค่นี้นี่รถเคลื่อนแล้วพอรถเคลื่อนต่อไปอีกสักพักหนึ่งเท้าซ้ายปล่อยมาให้หมดเลยครับน้องแหม่มปล่อยดึงออกมาให้หมดเลย โอเคนี่ครับรถก็จะไม่กระตุกดับนะ ครับข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีไฟเลี้ยวขึ้น แล้วก็มองกระจกมองข้างด้านซ้าย มีใครแซงซ้ายมาไหมมอเตอร์ไซค์ไม่มีนะโอเคครับ
ไม่มีค่ะ
เราจะใช้เกียร์หนึ่งในการเลี้ยวนะครับเพราะว่าเพิ่งจะมาเริ่มต้นขับรถนะโอเค ถ้ารถเร็วไปเท้าขวาของน้องแหม่มกดเบรกนิดนึงโอเคกดเบรกนิดนึงโอเคครับแล้วมองขวามีใครไหมโอเคหมุนเลยหน้ารถแหลมแล้วหมุนเลยครับ โอเคถ้าน้องแหม่มเหยียบ แป้นเบรกไปเยอะๆรถเกิด อาการสั่นขึ้นมาอันนั้นต้องเหยียบคลัตช์กันไว้นะเพราะเราเหยียบเบรกเยอะรถสั่นการที่รถสั่นน่ะ รถจะใกล้กระตุกระดับแล้ว
ค่ะ
นะครับถ้าเราเหยียบเบรกเยอะๆรถสั่นมากๆเราต้องเหยียบคลัตช์กันไว้นะโอเคเดี๋ยวข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้น มองกระจกมองข้างด้านซ้ายมีใครแซงซ้ายไหม
ไม่มีค่ะ
ต้องมองทุกครั้ง
ค่ะ
นะครับเผื่อมอเตอร์ไซค์เขาแซงมาจากด้านซ้ายนะครับ จะให้หน้ารถเรานะเลยออกจากหัวมุมฟุตบาทเป็นนิดเดียวนะแล้วเราก็จะหมุนพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายนะมองรถในซอยมีใครไหม
ไม่มีค่ะ
มองฝั่งตรงข้ามไม่มีรถสวนนะเอากดเบรกนิดนึงเท้าขวากดเบรกนิดนึงเอาเกียร์หมุนเลยครับหมุน
ไม่มี
แล้วก็มองหน้ารถนะครับให้หน้ารถเราเข้ามาอยู่เลนซ้ายเข้ามาก่อน เข้ารถขึ้นครับ โอเคตั้งพวงมาลัยมือจับตรงตำแหน่ง9กับ3โอเคปลอดภัยแล้วเราก็เท้าขวาที่เรากดเบรกอยู่เมื่อสักครู่นี้ตวัดไปกดคันเร่งได้เลย กดคันเร่งนิดนึงครับ โอเคนี่ตอนนี้เราใช้เกียร์หนึ่งอยู่ใช่ไหมความเร็วของเกียร์หนึ่งโดยประมาณนะครับน้องแหม่มนะก็คือ0ถึง20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับโดยประมาณนะโอเคกดคันเร่งได้ครับ ข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวานะครับการเปิดไฟเลี้ยวจะต้องเปิดไฟเลี้ยวไม่น้อยกว่า30 เมตรนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ตีลงนะโอเคมองกระจกมองข้างด้านขวามีใครไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วก็สลับมองข้างหน้าตอนนี้น้องแหม่ม กดคันเร่งอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
พอใกล้จะถึงทางแยกเท้าขวาที่กดคันเร่งค่อยๆยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมาแล้วมาวางไว้ที่แป้นเบรกถูกต้องกดเบรกนิดนึงก่อน แล้วเหยียบคลัตช์ไว้สุดกันรถดับโอเคช้าๆค่อยๆไหลมองขวามองซ้ายด้วยลองมองซ้ายหยุดก่อน นี่โอเคนะต้องระวังนะโอเค เอาละแล้วก็ปล่อยคลัตช์ออกมาช้าๆพร้อมกับหมุนพวงมาลัยไปทางด้านขวาโอเคปล่อยรถไหลครับ ปล่อยเบรกด้วยแล้วก็ปล่อยคลัตช์โอเคมองหน้ารถหมุนเพิ่มครับ เลี้ยวขวานะครับ หน้ารถเราจะต้องออกมามากกว่าเลี้ยวซ้ายเพราะเลี้ยวขวาตัวรถต้องข้ามฝั่ง มาอยู่เลนทางด้าน ตรงข้ามซ้ายมือนี้นะเพราะว่าถนนตรงนี้คือถนน2เลนนะครับเลี้ยวขวาออกมาจะต้องอยู่เลนซ้ายริมฟุตบาทเลนขวาเป็นเลนที่เขาสวนมานะโอเคปลอดภัยแล้วปล่อยคลัตช์ออกมาแล้วกดคันเร่งได้ครับ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวา มองกระจกขวามีใครแซงขวาเราขึ้นมาไหม
ไม่มี
โอเคแล้วก็มองซอยที่เราจะเลี้ยวคือ ซอยที่อยู่ด้านขวานะครับฝั่งตรงข้ามมีใครไหม
ไม่มี
ให้หน้ารถออกไปประมาณครึ่งของถนนนะโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะเอามองทางขวาทีไม่มีใครนะเอามองหน้ารถได้แล้วหมุนครับหมุนอะไรแค่นี้ก่อนฝักข้ามอะไรแค่นี้ก่อนแล้วมองหน้ารถเลี้ยวขวาให้หน้ารถเข้ามาอยู่ในเลนที่2เพราะถนนนี้คือถนน4เลนโอเคเข้ามาอยู่เลนที่2แล้วคืนกลับคืนให้ครบ โอเคครับตั้งลงพวงมาลัยตรงหน่อยเมื่อกี้เราหมุนซ้ายใช่ไหมเราก็ต้องคืนขวากลับพวงมาลัยตรงยาง
เอาละค่ะ
ตรงแล้วข้างหน้ารถเราก็ตรงอยู่ในเลนที่2แล้วก็ กดคันเร่งได้ครับเท้าขวาที่เหยียบเบรกอยู่ตวัดปลายเท้าขวาไปกดคันเร่ง กดคันเร่งเลยดีครับ เลี้ยวขวาถ้ามาเจอถนน4เลนแบบนี้ต้องอยู่เลนที่2นะคือเลนเนี้ย เลนซ้ายสุดเป็นเลนที่จากฝั่งตรงข้ามเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลน3กับเลน4คือรถที่เขาสวนมานะเพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยวต้องเลี้ยวให้อยู่ในเลนของเราด้วยนะจะได้ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ